สวัสดีครับเพื่อนๆชาวทิปซ่าทุกคนนะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดคลิป จาก Facebook นะฮะ คือบางทีเราไปเจอคลิปใน Facebook ที่ประทับใจ เราก็อยากจะโหลดมาเก็บไว้ในเครื่องของเราเอาไว้ดูในโอกาสหน้าอะไรประมาณนี้ฮะ เราก็ ต้องการจะโหลดมาไว้ เรามีวิธีโหลดคลิปจาก Facebook ง่ายๆนะฮะ คือไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้คุณดู สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอหาคลิปที่โดนใจก่อน โอเค เจอคลิปสาวสวย ไม่เอาดีกว่า คลิปไหนดีเอ่ย สักครู่นะฮะกำลังหาคลิปอยู่ ยังไม่ได้ไปไหนนะ อย่างคลิปนี้นะฮะ Motor World คอม นี่นะฮะโหโคตรเจ๋งเลย ขับมอเตอร์ไซค์เฟี้ยวมากเลยนะฮะ เดี๋ยวอย่างผมจะโหลดคลิปนี้เอาไว้ดูในโอกาสหน้าเก็บไว้ในเครื่องของเรานะ เราใช้วิธีนี้นะ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า เว็บไซต์นี้นะ downvids.net นะฮะ downvids.net นะฮะ จำไว้ให้ดีนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ให้เรา copy ลิงก์ ของคลิปใน Facebook ที่เราต้องการฮะ Ctrl C มาเลยฮะ หรือจะคัดลอกอย่างนี้ก็ได้นะ จากนั้นเราก็เอามาวางในช่องนี้นะครับ วางในช่องดาวน์โหลด แล้วเราก็ กดดาวน์โหลดเลยนะครับหรือเราจะเลือก คุณภาพของคลิปตรงนั้นก็ได้ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับมันเป็น pop-up โฆษณา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ แปลง <coughs> ทางเว็บไซต์นี้ได้แปลง คลิปจาก Facebook พร้อมให้เราโหลดแล้วนะฮะ ให้เราคลิกตรงนี้นะฮะ นี่ คลิกเข้าไป ใจเย็นนะครับ เราช้านิดนึง คอม เก่าไปหน่อยนะฮะ โอเค โหลดช้ามากๆ จากนั้นให้เรา คลิกขวาตรงคลิปนี้นะฮะ เราเลือกคำว่าบันทึกวิดีโอเป็น จัดการโหลด นี่รอสักครู่นะครับ คอมค่อนข้างช้านิดนึง นี่ได้แล้วครับผม เราก็ตั้งชื่อคลิปของเราอะไรก็ได้นะ มันก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ของ My Video ใน My Document ของเรา ในเครื่องของเรานะฮะ ก็กด Save ไปเลย โอเค จากนั้นเรามาดูผลกัน ที่เราโหลดมาได้นะ ตรงนี้ใช่ไหม มาเปิดดูเลยผลงานของเรา ตรงนี้ก็กดทิ้งไปเลยนะ โอเค นี่ไงที่เราโหลดมา โอเคครับ ง่ายแบบ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมฮะ เรามาทำกันดูนะครับ เพลินๆขำๆนะฮะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมกันนะครับ